สวัสดีค่ะ คลิปสั้นหนึ่งนาทีวันนี้นะคะ จะพามาชมบ้านพร้อมที่ดินค่ะ เนื้อที่ หนึ่งไร่หนึ่งงาน ห้า ตารางวาค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้ทำเลดีมากๆเลยนะคะ อยู่ใจกลางหมู่บ้านค่ะ ติดถนนสาธารณะถึง สาม ด้านนะคะ เนื้อที่บ้านจะเป็นบ้านหลังใหญ่มากๆเลยค่ะ ต้องการขายในราคา หนึ่งจุดห้า ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะ หรือ หนึ่งล้านห้าแสนบาทเท่านั้นเองค่ะ อยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองกระทิง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองกระทิง อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ไม่ติดภาระใดๆค่ะ พร้อมโอนนะคะ สามารถขึ้นกู้กับธนาคารได้ค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้สำหรับใครที่สนใจรายละเอียดนะคะ สามารถไปชมคลิปเต็มๆของเราได้ที่ช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วติดตามคลิปต่อๆไปได้ค่ะ สวัสดีค่ะ